อ่ำ อัมรินทร์ เปิดตัวแฟนใหม่ เผยคลิปน่ารักคู่สาวนอกวงการสวยมาก ดูเหมือนหัวใจจะกลับมาชุ่มฉ่ำสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่อ่ำ อัมรินทร์ นิติพลที่โลกเป็นสีชมพูสดใสอีกครั้งหลังมีคลิปวิดีโอหวานหวานว่อนโซเชียลให้ได้เห็น โดยทางด้าน TikTok มิเนียเรอมักจะเผยความน่ารักระหว่างอ่ำ อัมรินทร์กับสาวสวยนอกวงการ ซึ่งมีโมเมนต์อยู่ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นบนรถหรือการไปตีกอล์ฟในวันว่าง อย่างคลิปล่าสุดอ่ำ อัมรินทร์ได้อยู่เคียงข้างสาวสวยคนดังกล่าว พร้อมเล่นมุกพูดแซวกันอย่างสนิทสนมทำเอายอดคนดูพุ่งทะลุถึง 2 ล้านวิวเลยทีเดียว งานนี้แฟนๆต่างก็ได้เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นอาทิ ระวังจะโสดรอบสองนะพี่ พี่อ่ำน่าจะอยากโสดอีกรอบ แฟนไหม เป็นแฟนกันหรอคะตกข่าว สวยจัง พูดแบบนี้น้องจะหาแฟนได้หรือกับ แฟนสวยนะคะต้องรักษาเขาไว้ดีๆนะคะ เป็นต้น ทั้งนี้ทั้งนั้นจะใช่รักครั้งใหม่จริง หรือไม่คงต้องรอฟังจากปากของอ่ำ อัมรินทร์เองแล้วจ้า